คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่ 143 ตอน อย่าปากดี แต่ให้ทำดีจะดีกว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยของพระบิดาของเรา ผู้สถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ เมื่อถึงวันนั้นจะมีคนจำนวนมากร้องแก่เราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ได้เผยพระวจนะในพระนามของพระองค์ และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์ และได้ทำการแห่งฤทธานุภาพมากมายในพระนามของพระองค์ไม่ใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่พวกเขาว่า เราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลย เจ้าผู้ทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name and in your name drive out the demons and in your name perform many miracles? Then I will tell them plainly, I never knew you. Away from me, you evildoers. พระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 ถึง 23 สวัสดีครับพี่น้องครับ จะน่าตกใจมากแค่ไหน หากว่าเราถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าสวรรค์ ทั้งที่เราเรียกพระเยซูคริสต์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านายมาตลอด ทั้งที่เราสอนและเทศหรือเผยพระวจนะในนามของพระองค์ ทั้งที่เราขับไล่ผีออกจากคนได้ในพระนามของพระองค์ และทั้งที่เราทำการอิทธิฤทธิ์ได้มากมายในพระนามของพระองค์ และเหตุผลที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์อันน่าสะเทือนขวัญนนั้นก็คือ เราทำความชั่ว evil doers พี่น้องครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 15 ถึง 20 ก่อนหน้านี้พรรณนาไว้ว่าคนทำความชั่วดังที่กล่าวนั้นมีลักษณะดังนี้ 1. เขาเผยพระวจนะแต่เท็จ 2. เขาเป็นสุนัขป่าดุร้ายที่เข้าหาคนอื่นในคราบแกะที่ดูน่าเชื่อถือ 3. เขามีพฤติกรรมที่ขัดกันเอง แม้พูดจาดีน่าฟัง แต่ผลของชีวิตกลับตรงกันข้าม และ 4. เขาไม่ทำตามพระทัยของพระเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ที่เขาได้ฟังหรือเรียนรู้มา พี่น้องครับ ในมัทธิวบทที่ 25 ข้อที่1ถึง13 ยังพรรณนาถึงคนที่ไม่ได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ว่า เปรียบเหมือนหญิงพรหมจารีโง่5 คน ที่รอรับเจ้าบ่าวมาตั้งนาน แต่มาตายตอนจบ คือเขาไม่เตรียมตัว ปล่อยให้น้ำมันที่มีอยู่หมดลงในเวลาที่เจ้าบ่าวมาพอดี และเมื่อพวกเขาไปเคาะที่ประตูขอเข้าไปด้วย ก็ถูกปฏิเสธ ไม่ให้เข้าไปข้างใน ด้วยคำพูดเดียวกับที่พระเยซูคริสต์ตรัสไว้ ก็คือ เราไม่รู้จักท่าน ส่วนในมัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 31 ถึง 46 ยังบรรยายภาพคนที่อยู่ท่ามกลางคนของพระองค์ที่ถูกปฏิเสธ และต้องรับโทษ เพราะพวกเขาไม่ประพฤติด้วยความเมตตาตามพระทัยของพระเจ้า ต่อผู้ที่เล็กน้อยที่ขาดแคลน หิวโหย หรือประสบความทุกข์ยากลำบากครับ ดังนั้นถ้าเราจะเข้าสวรรค์ เราต้องเป็นคนที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้า ไม่ใช่ตามใจเรา พระเยซูคริสต์ตรัสว่า คนที่ทำตามพระทัยของพระเจ้า นั่นคือพี่น้องของพระองค์ อย่างในพระธรรมมัทธิวบทที่ 12 ข้อ 50 ได้กล่าวว่า เพราะว่าใครก็ตามที่ทำตามพระทัยพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ ผู้นั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิงและมารดาของเรา และคนที่เป็นพี่น้องพระองค์จะต้องไม่ใช่คนที่มีดีอยู่แค่ที่ปาก ที่เรียกว่าเก่งแต่ปาก คือแค่ฟังและเรียนรู้มา แล้วก็สอนหรือเทศนาพระวจนะของพระองค์ แต่เขาไม่ได้ทำตามสิ่งที่เขารู้หรือสอนเลย พี่น้องที่รักครับ ในวันพิพากษาจะเกิดปรากฏการณ์ช็อกโลกขึ้นกับหลายๆคน แต่ขออย่าให้เราเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตของเรา ให้เราเรียน อ่าน ฟัง ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า และลงมือปฏิบัติตามนั้น ด้วยความเชื่อฟัง ยินดี และเป็นเลิศ ดังคำแนะนำที่ว่า จงพูดจาอย่างถ่อมสุภาพ แต่จงทำออกมาอย่างเลิศล้ำ Be modest in speech, but excel in action. จะดีไหมครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ